แกะกล่องรอรีวิวครับเพื่อนๆครับ จาก X Step Step นะครับ ประเทศจีนส่งมาแล้วเรียบร้อยนะครับ หลังจากที่รอมา ร่วมๆเกือบ2อาทิตย์ได้ เพราะว่าคู่นี้ผมสั่งช่วง Payday ก็ ปลายเดือนที่แล้วนะครับ รอนานเหมือนกันนะเนี่ย คู่นี้กว่าจะมาถึงเนี่ย เกือบ2อาทิตย์ได้อยู่นะครับ มาดูกันสิ ได้อะไรมา สีเขียว เขียวเลยนะเนี่ย ว้าว นี่ครับ คู่นี้ครับ xtep 260x รุ่นที่ 2 ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บนิดนึง นี่ครับ หมุนตัวดูหนึ่งรอบ ทำไมหนักจัง อ๋อ มันมีพวก โฟมแล้วก็มีพวกกระดาษที่เขายัดอยู่ข้างในนะ ผมยังไม่ได้เอาออกนะครับ ขออนุญาตออกเลยแล้วกันนะ มันเป็นโฟม บุมา แล้วก็มีที่ดันทรงเป็นกระดาษ มาแน่นมากเลย xtep 260x นะครับ รุ่นแรกเนี่ยก็เป็นที่นิยมกันนะ หลายๆคนก็ชอบกันนะครับ ผมก็เพิ่งได้มีโอกาสรีวิวไปช่วง ต้น ไม่ใช่ต้นปีสิ ปลายปีที่แล้วมั้ง หลังจากที่เขาออกมาแล้วปีหนึ่งผมมา ออกต้นปี 2024 แล้วผมมารีวิวช่วงปลายปี 2024 แล้วพอผมรีวิวสักพักหนึ่งมันก็มี รุ่นใหม่ออกมาก็คือรุ่นจุดสองเนี่ยรุ่น 2.0 นี่แหละครับ ประจำปี 2025 โอ้โห ภาษาจีนล้วนเลย อ่านไม่ออกอะไรวะเนี่ย อ่านหมุนตัวดูหนึ่งรอบนะครับตะแตน นี่เราต่อที่ดันส่งมาแล้วนะ 260x 2 นะครับ Propulsive Cushioning System เขามีเขียนไว้ด้านข้างตรงนี้นะ นี่ นี่ตรงนี้ เขียนไว้ตรงนี้นะครับ แล้วสีเขียว สะท้อนแสงแบบเขียวนีออนแบบนี้เลยอ่ะ นี่นะครับ เขียวนีออนแบบนี้ก็ สี ยี่ห้ออะไรนะ Adidas ใช่ไหม ที่เพิ่งออกไปโปรสีนะ จริงๆส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบสีเขียวนีออนแบบนี้นะครับ คือมันใส่วิ่งอย่างเดียวอ่ะ มันไปทำอย่างอื่นไม่ค่อยได้ มันใส่เที่ยว มันแต่งตัวลำบากอ่ะ ตรงนี้มีลางๆเขียน 260x เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นนะ นะครับ หน้าผ้าตรงนี้เป็นตัว X ใหญ่ๆ ตามสไตล์รองเท้าซิ่ง คู่นี้ซิ่งไหมก็พอได้ผมว่าพอได้นะซิ่งได้อยู่นะเพราะว่ามีแผ่นคาร์บอนด้วยนะครับนี่ มีแผ่นคาร์บอนด้วย เคาะก่อน ชัดเจนเป็นแผ่นคาร์บอนนะครับ เป็น Daily Trainer ที่ใส่คาร์บอนเข้าไปด้วย โฟมใช้ชื่อว่า Xtep Ace Xtep Ace นะครับ ด้านหลังตรงนี้มีตัวเลขเล็กๆเขียนเลข32เข้าใจว่าน่าจะเป็นความสูงของชั้นโฟม ลิ้นรองเท้าเป็นแบบบางเดี๋ยวมาดูซิว่าถอด insole ได้ไหมอ๋อถอดได้นะครับ insole ถอดได้ เดี๋ยว เอ๊ะ ทำไมมี insole 2อันน่ะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย เดี๋ยวทำไมมี insole 2อันวะ มี insole 2อันซ้อนมา แล้วก็มีไอแผ่นเนี้ย2อันด้วย เนี่ย ให้มา2อันเลยอ่ะ เดี๋ยวขอดูอีกข้างนะครับ ผมว่าเนี่ย defect แล้วเนี่ย งงเลย ทำไมให้มา2อันทำไมอ่ะ เดี๋ยวขอดูอีกข้างนึงนะครับ เอ๊ะ อย่างงงแล้ว ให้มา2อันทำไมอ่ะไม่เข้าใจ นั่นไง มีอันเดียว ข้างซ้ายมีอันเดียว เดี๋ยว ข้างขวาพี่ให้มา2อันทำไม เหมือนกันเด้เลย เพื่อนๆครับ ผมคงเป็นคนโชคดีมั้งแจ็คพอตมั้ง1คู่ได้ insole 3ข้าง3ชิ้น งงเขาเนี่ยดีนะเนี่ยที่เอามาแกะกล่องดูก่อนแล้วก็มา ดึง insole มาไม่งั้น เดี๋ยวจะแบบอ้าวทำไมข้าง ขวารู้สึกนุ่มกว่าข้างซ้ายตอนที่ใส่วิ่งเพราะว่ามี insole ซ้อนกัน2ชั้นแล้วดูสูงกว่าผิดปกติ โอ้ เวรกรรม ดูเชือกมาดูเชือกเชือกก็เป็นเชือกไนล่อนนะครับ แต่ดูจากหน้าผ้าเนี่ยผมว่าโปร่งนะโปร่งใช้ได้เลยเนี่ยผมมองเห็น ไฟสตูดิโอฝั่งตรงข้ามด้วย ตรงนี้มีตัวเลขให้สามารถบันทึกได้นะครับ สามารถเขียนได้นะครับว่าเราสถิติเป็นยังไงบ้างนะครับใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ มีภาษาจีน ใครรู้ความหมายช่วยบอกทีตรงนี้แปลว่าอะไร ผมไม่รู้ ลิ้นรองเท้าเป็นแบบบางนะครับ 260x มีตัวเลขเขียนด้วยชัดเจน นี่ 260x มีรุ่นเขียนบอกตรงนี้ แข็งเลย โอเค หมุนตัวดูกันแล้วหนึ่งรอบไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมงั้นเดี๋ยว ผมไปรีวิวก่อน แล้วเดี๋ยวมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับคู่นี้แล้วมันต่างจากเดิมในรุ่น 260x รุ่นแรกยังไงบ้างนะครับผม ยังอึ้งอยู่ที่มี insole 2แผ่นให้มา เอาละบ๊ายบายครับเพื่อนๆ